รีวิวถนนด้านหลังซอยหนึ่งอำเภอท่าตะเกียบ โดยรอบๆซ้ายขวามีแต่สวนยาง แต่ว่า บรรยากาศดีธรรมชาติสมบูรณ์แบบ ไม่ค่อยมีบ้านคนช่วงต้นทาง แต่นี่คือตอนที่ถ่ายวิดีโอนี่คือเข้ามาจากตรงแยก นิดนึงแหละ นี่สวนยางทั้งนั้นเลย นี่เขาเรียกซอยหนึ่งซอยหนึ่งด้านหลังซอยหนึ่งประมาณนั้น เมื่อสักครู่ก็จะมีป้ายแต่ว่าสวนยางบดบังหมด นี่ตอนนี้เจอบ้านคนละสองหลัง คือ ช่วงนี้เป็นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีวันนี้บรรยากาศดี ชาวบ้านที่ไม่มีวิ่งรถอยู่ตามถนน เพราะว่านี่เจอบ้านอีกแล้ว เหตุผลก็คือชาวบ้านเขา ตรงบริเวณนี้เป็นเกษตรกรสวนยางพารา เขาก็จะทำงานกันอยู่ ประมาณสัก เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยคือก็จะมีคน เดินทางเนาะเพราะว่าตอนนี้อยู่ในสวนกันทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็จะมีบ้าน ตรงนี้เข้ามาถึงแหล่งชุมชนหน่อยละ ก็จะมีบ้านหลายหลังอยู่ติดๆกันเลย เมื่อสักครู่ก็ร้านค้ามีร้านค้าด้วยว้าวดอกไม้สวย นี่ก็จะมีบ้านหลังเล็กๆน้อยๆปลูกใหม่ช่วงเอ่อหลังโควิดนะก็จะมีบ้านเกิดขึ้นหลายหลังเลยเมื่อก่อนก็บริเวณนี้ก็จะมีบ้านค่อนข้างน้อยอยู่ดั้งเดิมอ่ะ อันนี้บ้านดั้งเดิมนะ ดูสภาพก็รู้ ดั้งเดิมเลยอันนี้ก็นี่น่าจะเป็นบ้านใหม่ๆที่เพิ่งปลูกใหม่ นี่ก็ดั้งเดิมเป็นร้านค้าดั้งเดิมอ่ะพอจุด ที่เขารวมตัวกันปลูกบ้านเว้นมาก็จะ นี่ก็จะเป็นบ้านพัก บ้านดั้งเดิมหลังนี้ก็สวยงาม คือพอสุดแนวที่ของ แต่ละคนอะไรเงี้ยเขาก็จะเว้นเว้นระยะห่างเพราะว่าตรงนี้เขา มีที่แปลงใหญ่ๆอย่างเงี้ยกว่าจะเจอบ้านอีกหลังนึงก็คือห่างไกลกันเพราะว่าเขาเรียกว่าแนวที่แนวกั้นเขตที่ใครที่มันอะไรประมาณนี้ ต้องมองเข้าไปลึกๆนะ ก็จะมีบ้านบางคนก็ไม่ได้ชอบอยู่ริมถนน บริเวณนี้ก็จะมีบ้านเนี่ย เขาก็จะอยู่กันแบบรวมๆกันเนาะอยู่กันเป็น จุดที่ ญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้เราก็อยู่รวมกันแต่ถ้าเป็นที่เดี่ยวๆอะไรอย่างนี้ นี่นี่ก็อีกหลังหนึ่ง โน่นอีกหลังหนึ่งก็อยู่ในสวนยางพารา แล้วตรงนี้กำลังเอ่ออีกนิดเดียวก็คือจะออกไป ถนน เมนสายหลักที่ ถนน ที่เป็นถนนสนามชัยเขตแล้วก็คลองหาดวังน้ำเย็น ตรงนี้เป็นทางซอยนะซอยเลี่ยง อีกนิดเดียวมองไปข้างหน้าอีกนิดเดียวนี่ตรงนี้ก็จะมีอ่าอ่าเขาเรียก เป็นกระท่อมที่พักเนาะในกลางสวนยางพารา อย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยู่อาศัยแต่ว่าเขาเวลามาทำงานอะไรเงี้ยก็จะพักผ่อน อันนี้บ้านใหม่ๆนะเพิ่งปลูกใหม่ๆ ตรงนี้จะเป็นบ้านใหม่ๆตรงนี้ก็ค่อนข้างจะ ต้นทางเนาะใกล้จะ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวด้านหน้านี่ก็จะเป็น อ่า นี่นี่ก็เป็นบ้าน ส่วนตรงนี้เป็น มูลเอ่อ เขาเรียกโปรเต็กตึงอะไรจิตอาสา จิตอาสาท่าตะเกียบนะ ตรงนี้ก็คือเป็นซอยหนึ่งแล้วซอยหนึ่งก็จะประมาณนี้ บรรยากาศประมาณนี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ ตรงนี้ไปคลองหาดวังน้ำเย็นตรงนี้ไปสนามชัยเขต